อีเรียมซิ่งเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าข้อมูลน้อยมากนะครับก่อนที่จะไปดูนะเพราะว่าไม่ได้ยินข่าวคราวหนังเรื่องนี้มาเลยครับเอ่อผมเองผมรู้สึกว่าหนังตลกที่มีทีมงานตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นโจ๊กเกอร์แฟมิลี่เนาะแต่เมื่อก่อนเราจะรู้จักกันในชื่อบริษัทฮาไม่จำกัดนะครับอันประกอบไปด้วยคุณบอลคุณค่อมชวนชื่นแล้วก็คุณโรเบิร์ตสายควันหรือว่าคุณโรเบิร์ตดอกกระโดนในอดีตที่เกษียณไปแล้วนะครับ หนังมันเยอะฮะ หนังพี่ค่อมเนี่ยโคตรเยอะเลยหนังคุณโรเบิร์ตระยะหลังๆก็มีแทบจะทุกเรื่องเลยเราก็เลยไม่รู้สึกตื่นเต้นกับหนังเรื่องอีเรียมซิ่งตอนที่พอจะเห็นตัวอย่างแวบๆเห็นคุณเบลล่าขี่ควายอ่ะจนได้เห็นว่าเออเบลล่าเล่นแล้วจะเล่นเป็นตลก ผมก็ยังไม่ได้ดูตัวอย่างอยู่ดีครับเอ่อพูดตรงๆว่าไม่ได้สนใจอะไรมันมากมายนัก มาต้องสนใจมันจริงๆผมใช้คำว่าต้องสนใจนะครับเพราะว่าต้องเขียนงานเรื่องนี้ครับพูดตรงๆเลยไม่มีอ้อมค้อมครับ ผมต้องเขียนงานเรื่องอีเรียมซิ่งก็เลยต้องหาข้อมูลแล้วก็เลยต้องเริ่มดูสื่อที่เขาใช้ในการโปรโมทหนังเรื่องอีเรียมซิ่ง พอดูไปเรื่อยเนี่ยพอดูเนี่ยเริ่มดูตัวอย่างที่หนึ่งดูตัวอย่างที่สองดูสัมภาษณ์ผู้กำกับดูช็อตที่เขาคัดมาช็อตต่างๆเฮ้ยตลกว่ะ <laughs> ตลกมากเลยครับตลกไม่ว่าจะเป็นช็อตที่เพื่อนอีเรียมชื่ออีฟักทองน้องกระเทยคุยกับอีเรียมอยู่ที่ที่ที่กระท่อมตรงนา ปรึกษากันเรื่องแบบเนี่ยเขาชอบกันแต่พี่สาวมึงนะใครเขาพี่สาวมึงเหมือนนางเอกไงตัวมึงก็เหมือนตัวร้ายมึงอยากจะเป็นนางเอกไหมล่ะเดี๋ยวกูจะสอนให้แล้วเขาก็แนะนำน่ะบอกว่ามึงลองเล่นเป็นบทต่างๆสิดีใจเสียใจบ้านไฟไหม้เลยโหเล่นโคตรเก่งเลยฮะ เราเห็นในตัวอย่างเบลล่าเล่นโคตรเก่งเลยแล้วจังหวะสุดท้ายที่บ้านไฟไหม้โคตรตลกเลย รวมทั้งมุกอื่นๆอีกมากมายครับที่เราเห็นในตัวอย่างว่ามันตลกแล้วเราก็รู้สึกว่าหัวเราะแบบเออหัวเราะแบบ <laughs> อย่างเงี้ย หลังจากการดูตัวอย่างเนี่ยพอกลับมาสำรวจอาการตัวเองว่าหลังจากเราได้ยินเสียงพี่โรเบิร์ตบอกว่า นี่กูดูเหี้ยอะไรอยู่วะแล้วเราขำมากเนี่ยเฮ้ยหนังเรื่องนี้ทำงานกับเราแน่เลยว่ะเออ อีเรียมซิ่งต้องเป็นหนังที่ มุกตลกมันทำงานกับเราในฐานะคนดูแน่เลยผมย้อนกลับไปนั่งดูตัวเองว่าเออเราไม่เจอหนังตลกที่มุกของมันทำงานกับเรามาเยอะแล้วเนาะผมไม่ได้หัวเราะแบบท้องกระท้องแข็งอะในการดูหนังมาเออก็นานพอสมควรแล้วนะย้อนกลับไปนึกแทบไม่ออกเลยว่าเรื่องสุดท้ายที่เราหัวเราะกับมันอย่างเต็มที่มีความสุขกับการดูหนังตลกโดยที่ไม่ต้องเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ช่างมันเนี่ยก็นานมากแล้วนะ อย่างนี้ไปดูอีเรียมซิ่งดีกว่า นั่นเป็นเหตุผลครับทำให้ตัดสินใจไปดูอีเรียมซิ่งหนังอีเรียมซิ่งอยู่ใน production ของบริษัทระลึกโปรดักชั่นนะครับระลึกโปรดักชั่นเนี่ยกับผมเองผมรู้สึกว่าผมมีความผูกพันทางด้านผลงานของเขาอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะว่าระลึกโปรดักชั่นเป็นบริษัทของคุณยอดฤกษ์ชัยหนังคุณยอดเนี่ยผมโคตรชอบเลยครับตั้งแต่พยัคฆ์ร้ายส่ายหน้าแสบสนิทสิทธิ์ส่ายหน้าสคสสวิตตี้วาเลนไทน์สวิตตี้โหดหน้าเหี่ยว และอื่นๆครับมันตลกมากครับใครจะบอกว่ามันตลกเพราะเอาตลกคาเฟ่มาใช้งานใครจะบอกว่ามันตลกแต่ว่ามันมีปัญหาหนึ่งสองหนังมันไม่เห็นมีอะไรเลย ช่างมันมันตลกก็พออย่างนั้นจริงๆครับหลายๆเรื่องที่ว่ามาเนี่ยพยัคฆ์ร้ายส่ายหน้าเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่มันตลกซึ่งสำหรับผมมันก็พอจริงๆ ฉะนั้นเราเข้าไปดูอีเรียมซิ่งด้วยความคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้พูดแบบแรงๆนะครับด้วยความคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะสร้างความสุขอย่างเต็มที่ให้กับเราได้ผมว่าผมหวังเยอะไปอืม เหมือนหนังหักมุมเข้าโรงสายนะครับเข้าโรงสายรถติดอยู่หน้ามอช กว่าจะกลับรถได้คนเข้าไปขึ้นดอยกันมาหรือไงก็ไม่รู้สองทุ่มแล้วมึงไปไหนกันวะรถติดมากเลยแล้วก็ติดทุกไฟแดง หนังเข้าสองทุ่มครึ่งเข้าโรงเกือบสามทุ่มคิดว่าหายไปฉากหนึ่งแต่ไม่เป็นไรปฏิปต่อได้ในเรื่องไม่น่าเยอะอยู่แล้วแล้วมันมีเป็นมุกเป็นมุกมาเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ายังไงก็จะต้องมาตลกกับมันได้อยู่ดี ผมเข้าไปนั่งในโรงใครดูอีเรียมซิ่งบอกผมทีนะครับว่าผมเข้าไปนั่งในโรงมันหายไปเยอะไหมอ่ะผมไปนั่งในจังหวะที่พ่อกำนันพาลูกชายมาหาแม่อีเรียมกับอีแรมเพื่อมาสู่ขอลูกสาวไม่เชิงสู่ขอแล้วครับมาเยี่ยมแล้วก็มาดูตัวแล้วก็จะให้ลูกชายเลือกว่าลูกจะจีบคนไหนก็จีบเลยนะทำความรู้จักกันเอาไว้เผื่อเราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันอีแรมเนี่ยพี่สาวเป็นคนเรียบร้อยรับบทโดยคุณแพทณปภาอีเรียมเนี่ยน้องสาวเป็นคนเป็นคนอยากมีผัวมากๆอยู่พอสมควรครับตามบทนะครับ เป็นคนอยากมีผัวมากๆอยู่พอสมควรแต่ว่าโดยพื้นแล้วเป็นคนกระโดกกระเดกถึงแม้จะสวยแบบเบลล่าก็สวยมากนะฮะถึงแม้จะสวยแบบเบลล่าก็ตามแต่กระโดกกระเดกในเรื่องเขาบอกว่าอย่างมึงอะหาผัวไม่ได้หรอกนิสัยอย่างมึงนี่เรียบร้อยแบบพี่แรมเขาสิอย่างนั้นฮะเรื่องดำเนินไปตามอะไรแบบนี้ครับซึ่งเขาก็เขาก็ใช้ สิ่งที่นางเอกเป็นนั่นแหละครับสร้างให้กลายเป็นอุปสรรคของนางเอก ในเมื่อนางเอกเป็นคนกระโดกกระเดกไม่มีใครเอา ในคำว่าไม่มีใครเอาคือไม่มีใครเอาจริงๆนะครับก็เลยทำให้อีเรียมเป็นสาวโสด ที่เป็นสาวซิง เมื่อเป็นสาวซิงไอ้โจรคนหนึ่งมันมันชื่อแก๊งว่าโจรฟันแดงมันอยากจะได้สาวซิงคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วมันจะทำของวิชามัน เพื่อให้มันเป็นอมตะมันก็ต้องมาล่าอีเรียมนั่นแหละฮะพล็อตเหมือนในตัวอย่างเลยนำมาซึ่งอ่าทั้งหมดนั้นนำมาซึ่งเรื่องราวของการผจญภัยของอีเรียมกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มีกันอยู่สามคนครับดูรูปนี้ดีกว่าชัดดีก็คือคุณสอนค้อนทอง พี่คอมฮะ ตามมาด้วยคุณโต โลบินคุณโรเบิร์ตฮะและน้าหมอตาถั่วอ่าคุณบอลเชิญยิ้มสามคนที่เป็นเพื่อนมันไม่เชิงเพื่อนฮะมันไปขอข้าวบ้านอีเลียมกินนะครับแล้วก็พอจะเป็นที่พึ่งพากันสนิทกันแหละสนิทกันถึงขั้นมาเล่นดนตรีเป็น backup ให้กันได้แบบนั้นก็เกิดการผจญภัยกันโดยมีโดยมีกลุ่มเพื่อนเหล่านี้ประกอบไปด้วย ผมดูไป ผมไม่ฮาสักทีฮะเบลล่าไม่ได้เล่นไม่ดีเบลล่าก็เล่นดีนะเออพี่สามคนน่ะคุณบอลคุณโรเบิร์ตคุณค่อมก็ตลกในแบบที่เขาเป็นครับก็แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราวะ แล้วก็เอ๊ะกูหงุดหงิดแล้วง่วงวะ อารมณ์ไม่ได้แล้ววะ ทำไมมันไม่ระเบิดสักทีวะหนังตลกเหมือนหนังผีอย่างหนึ่งครับคือเราต้องการจังหวะที่เหมือนปลดล็อกเราคำว่าปลดล็อกที่ว่าปลดล็อกที่ว่าคือถ้าเป็นหนังผีถ้ามันทำให้เรากลัวได้ครั้งหนึ่งในช่วงต้นๆเรื่องหลังจากนั้นกระปิดกระปอยอะไรเราจะกลัวฉี่แทบลาดทั้งหมดฮะหลอกอะไรก็ได้ละคือมึงเข้ามึงมึงโดนกูแล้วเราโดนของกูเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นกูจะทำทำร้ายมึงอย่างไรก็ได้หนังผีเป็นแบบนั้นหนังตลกก็เหมือนกันครับถ้าหนังตลกเปิดด้วยมุกอะไรก็ได้ที่มันสามารถสะกิดต่อมเราสำเร็จระเบิดเสียงฮาออกมาได้ครั้งหนึ่งฉะนั้นมันต้องใส่มุกเต็งไว้ต้นหนังสักทีหนึ่งเพื่อให้เราแบบ <laughs> ไปแล้วหนึ่งรอบ เท่ากับว่ามันเปิดต่อมให้เราได้แล้วครับหลังจากนั้นมึงจะเล่นเล็กเล่นน้อยมุกควายมุกอะไรเล่นไปเลยมันจะตลกได้หมดผมสังเกตตัวเองหลายรอบแล้วว่าหนังตลกมักจะทำงานกับผมแบบนั้นแต่ปรากฏว่าขณะที่ดูอีเรียมซิ่งเนี่ยมันไม่ทำงานแบบนั้นสักทีฮะผมก็รอผมก็เฝ้ารอมุกที่จะมาสะกิดต่อมเพื่อเปิดมันไม่เปิดฮะมัน turn ไม่ on สักทีฮะไอเราพยายามแล้วนะเอากูเอานี้แล้วกัน <laughs> มันรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เออเอาเอานี้แล้วกันเฮ้ยอันนี้ใช้ได้เว้ยมุกเล่นดนตรี <laughs> โอ้โหเทียนบอดไงว่าสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยากเหลือเกินวันนี้ไม่ติดสักทีไม่ติดเลยฮะเออก็เลยกลายเป็นว่าตลอดทั้งเรื่องในการดูอีเรียมซิ่งเนี่ยกลับไม่ขำเท่ากับตอนที่ดูตัวอย่างผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าสองมุกเต็งที่น่าจะตลกมากๆเนี่ยมันถูกใช้ในตัวอย่างไปแล้วครับแล้วเมื่อเราเสียสิ่งการขำให้กับสองมุกเต็งนั้นในตัวอย่างพอมาอยู่ในหนังตอนเราดูมันก็เลยไม่ตลกเหมือนตอนเราดูตัวอย่างครับเมื่อเราไม่ตลกกับไอ้มุกที่มันควรจะเป็นเป็นมุกเต็งซึ่งเขาดันไป spoil ในตัวอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยมุกเต็งมุกนั้นมันควรจะสะกิดต่อมเราได้มันก็เลยไม่ทำงานในการเปิดต่อมให้เราครับข้ามไปอีก step หนึ่งคือผมว่าหนังถ่ายมุกมาเยอะแล้วเขาไม่ได้คุยกันหรือไงไอ้คนตัดตัวอย่างไอ้คนตัดหนังหลายอันที่รู้สึก work ในตัวอย่าง ไม่ใช้ในหนังหลายอันที่ใช้ในหนัง ไม่ work เท่าในตัวอย่าง มันก็เลยกลายเป็น <laughs> สตาร์ทไม่ติดสักทีฮะ ไม่ได้สักที ซึ่งผมยิ่งแปลกใจไปใหญ่ครับ เพราะว่าก่อนไปดูเนี่ย ผมเห็นคอมเมนต์แล้วก็รีวิวหลายคนหลายท่านโดยเฉพาะ อินฟลูเอนเซอร์สายภาพยนตร์ ผมไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะฮะ ผมเป็น content creator ฮะ ผมเป็นคนทำคอนเทนต์เฉยๆแต่อินฟลูเอนเซอร์สายภาพยนตร์ต่างๆเนี่ย เขาได้ลงความเห็นกันไว้ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวมากมายครับว่า แปดเต็มสิบ สิบเต็มสิบ ขำตลอดทั้งเรื่อง โอ้โห เออ ผมไม่ได้ขนาดนั้น มีคนตั้งข้อสังเกตว่าพี่เครียดไปหรือเปล่า เป็นไปได้ครับ อ่า ผมอาจจะไม่โทษหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขณะที่ดูอยู่เนี่ย เข้าไปนั่งสาย เกรงใจคนนั่งก่อนพอสมควร แต่ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าผมนั่งริม ผมเข้าไปปุ๊บผมนั่งได้เลย เตะเบาะฮะ เตะเบาะ เอ่อ เอ่อ ข้างหลังเด็กนั่ง น้องนั่งเหมือนกับเวลาฝึกเด็กฝึกว่ายน้ำนะครับ หนูติดขาก่อนนะ หย่อนขาลงในน้ำแล้วก็เตะนะ เตะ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  เอ่อ น้องนั่งข้างหลังพี่น้องเตะเบาะแบบนั้นตลอดเลยครับ เตะแบบ Single stroke row Double pedal อย่างนั้นเลยครับ ตอนต้นเรื่องผมไม่โกรธเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะฉุนมากฮะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ในหนัง แต่ผมหันไปสองรอบ แล้วผมก็ย้ายมานั่งข้างหน้าเลย เพื่อที่จะให้อารมณ์มันไม่ไปติดกับไอ้เด็กเตะเบาะ เปลี่ยนเลย ย้ายที่ ไม่แน่ใจว่าอันนั้นน่ะทำให้เสียจังหวะหรือเปล่า ก็เลยไม่ enjoy เท่าที่ควร อืม ผม ผมพยายามจะคิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าวะ แล้วพอเสียจังหวะไปแล้วอะฮะ เหมือนเราออกตัวมาราธอนแล้วเราไปสะดุดประมาณ เอ่อ สองกิโลแรกอะ เอ้าไอ้เหี้ยเจ็บเข่าแล้วอีก ฮาฟมาราธอนอีก สิบเก้า กิโลที่เหลือกูจะไปยังไงวะเนี่ย เออ เพราะอันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ พยายามตั้งข้อสังเกตหลายๆอันนะฮะ หรือเพราะหนังมันจืดไป ไอ้จืดไปก็ ผมว่าก็เป็นไปได้ครับ หนังทำสเกลเล็กกว่านี้อาจจะดูเนี้ยบกว่านี้ครับ ผมว่านะฮะ แล้วเขาใช้ดาราใหญ่เยอะนะครับ คิดในเชิง production นะฮะ เขาใช้ดาราใหญ่เยอะ เบลล่าก็ดัง ไอ้ทีมบริษัทฮาไม่จำกัดก็ดัง งานโชว์แน่นเอียด คิวมันอาจจะไม่ค่อยได้หรือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่านอกจากต้นเรื่อง พอออกผจญภัย ผมไม่แน่ใจฮะว่าคนเขียนบทกับผู้กำกับเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า มันมีการจับกลุ่มตัวละครแยกกันนะฮะ เบลล่าออกเดินทางไปทีหนึ่ง กลุ่มสามคนออกเดินทางไปอีกทีหนึ่ง นานพอสมควรครับที่แยกกัน กว่าจะมารวมกันอีกทีมันนานมันท้ายๆมันแบบโอ้โหค่อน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 ไปข้างหลังๆแล้วนะครับเมื่อมันไม่เจอกันตลอดทั้งเรื่องอ่ะผมว่าอาจจะอาจจะส่งผลกับเรื่องแบบ เออมันไม่ไม่ได้เล่นด้วยกันเยอะๆเออมันไม่ เลยไม่ตลกเลยไม่ตลกเท่าที่ควรไหมผมมีช่วงกลางเรื่องครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ต้นต้นสนุกปลายปลาย ยังดีกว่าตรงกลาง ตรงกลาง เริ่มประจนภัยที่มีการจับแล้วแยกแยกกลุ่มกันเอาจริงๆถ้าตามไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเด็กเตะเบาะไม่ได้คิดถึงอารมณ์ตัวเองอะไรนะฮะดูเนื้อเรื่องหนังอย่างเดียวเนี่ยเออช่วงนั้นผมไม่ผมไม่ค่อยผมมีปัญหาพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันผมก็ฟังนะฮะผมก็สังเกตถ้าเป็นหลายคนบอกว่าพี่ดูหนังไปสังเกตคนอื่นแล้วจะไปสนุกยังไงผมรู้สึกตัวเองว่าเอ๊ะไม่ค่อยขำคนอื่นเขาเป็นยังไงวะ เงี่ยหู เขาขำกากเลยครับเออมุกมันทำงานอยู่นะฮะกับหลายๆคนนะโอ้ตลกเขาตลกไอ้ช็อตไอ้บางอันที่ผมรู้สึกว่าเออใช้ได้ใช้ได้นี่ก็ตลกดีนะเนี่ยเขาขำแบบนี้ <laughs> อย่างนั้นเลยฮะทั้งเรื่องได้เลยขำแบบขำมากเลยเออก็เลยรู้สึกว่าเออจังหวะอาจจะไม่ดีหรือเปล่า คิดว่ามาดูอีกทีอาจจะตลกกว่านี้ไหมฉะนั้น ตลกไม่ตลกน่าจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลไปแล้วฮะเออใครตลกตรงไหน เซอร์ไพรส์ของเรื่องมีนะฮะไม่ spoil กันนะใครดูแล้วไม่ spoil นะฮะ เซอร์ไพรส์ดอกใหญ่อยู่นะครับเออดอกใหญ่ เขาชอบกันโอ้โหผมได้ยินว่าเขาชอบกันมากเลย ผมไม่ค่อยชอบเพราะผมไม่ใช่กลุ่มที่ มีมีตะกอนที่จะรู้สึกว่าเอออันนี้เจ๋งจังเลยอะไรเงี้ยโอ้ยดีจังเลยเป็นแบบนี้เออผมผมไม่ได้อยู่กับเขาด้วยเออผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็นกลุ่มนั้นนะฮะผมไม่ได้เป็นกลุ่มเขาเขาทำมาเพื่อกลุ่มที่ที่ชอบนางเอกเลย แล้วคุณจะต้องชอบโอ้โหผมนึกเขาเรียกนึกจินตนาการแทนแทบไม่ออกเลยครับว่า โอ้โหกลุ่ม ถ้าคุณเป็นแฟนคลับเบลล่านี่ตอนท้ายเนี่ยคุณจะต้องคุณจะชอบขนาดไหนวะเนี่ยต้องชอบมากๆแน่เลยอ่ะ เออแต่ผมไม่ใช่ว่ะปัญหาใหญ่สำหรับผม ตัวละครหลักเล่นดีฮะเบลล่าเล่นดีมากเก่งมากเลยแบบโอ้โหเล่นในขนาดนี้เลยวะเนี่ย ฉากผีเข้าผีคุณยายเข้า ขนาดเห็นในตัวอย่างแล้ว ก็ยังฮาอยู่นะฮะก็ยังฮาอยู่สามคนฮาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ถามว่าเบลล่าฮาได้เท่าเบอร์เดียวกับบุพเพไหมผมตอบไม่ได้ครับผมไม่ได้ดูบุพเพผมถึงบอกไงผมผมไม่ใช่กลุ่มเขาเลยแม้แต่น้อยว่ะ แล้ว มันเหมือนคุณเอาคนไม่ชอบ Star Wars ไปดู Star Wars แล้วไอ้คนข้างๆมันนี่มึงคางอะไรตลอดทั้งเรื่องวะเนี่ยทุกตัวละครออกมามึงคางฮือคางฮือตลอด มึงใช่ไหมเนี่ยไม่ได้เก็ตไม่เห็นรู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย ผมเหมือนกันนะฮะผมเหมือน ผมไม่ใช่แฟนละครอ่ะเออแล้วผม ผมไม่ได้รู้จักเธอมากมายนักนะฮะผมรู้ว่าเออผมรู้ว่าเธอดัง เธอสวยมากเธอเล่นเก่งแต่บุพเพเธอเล่นเก่งแบบเออเธอเล่นเก่งแบบไหนเนี่ยเออผมผมไม่มีผมไม่มีข้อมูลอันนั้นครับไม่ได้ติดตามงานเธอมากเท่าไหร่ไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้แต่สวยไหมอ่ะสวยโคตรสวยเลยฮะแพทก็สวยนะฮะในเรื่องแพทก็สวยสวยเออเราคิดถึงแพทณปภาเล่นเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เหมือนกันนะเออจีบปากจีบคอแบบนี้สวยดีเหมือนกันนะ <laughs> เธอเล่นเป็นพี่แรมเออผมว่าเออเออใช่ใช่ใช่ลืมนึกถึงจุดนี้ ก็สวยเหมือนกันฮะก็สวยเหมือนกันนั้นนางเอกดีนักแสดงดี นักแสดงดีทุกคนแหละครับติดอยู่ ติดอยู่กลุ่มเดียวคือไอ้พวกโจร ไอ้กลุ่มโจรในเรื่องเนี่ยเออผมว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นจุดบอดเอออาจจะเป็นจุดบอดหนึ่ง ที่ทำให้หนังถ้าดูในเชิงเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าโจรมันกิ๊กก๊อกไปฮะ มันกิ๊กกุ๊กกิ๊กก๊อกไปมันโอ้โห ถ้าจะเป็นถ้าหนังจะต้องถ้าหนังจำเป็นจะต้องมีตัวร้ายแล้วประเด็นที่มันเกี่ยวกับตัวร้ายมันจะเป็นประเด็นค่อนข้างจะเป็นประเด็นหลักประเด็นหลักของเรื่องเนี่ยผมว่าทำให้กลุ่มโจรดีกว่านี้อีกสักหน่อยจะเป็นไรไปโอ้มัน มันเปื่อยไปฮะกลุ่มโจรมันเปื่อยไปก็เลยไม่ได้ คิดว่าน่าจะดีกว่านี้ฮะมีคนบอกว่าพี่หนังตลกพี่จะเอาอะไรกับมันมากมาย ผมไม่ได้เอาอะไรกับมันมากมายเลยครับ แต่เข้าไปอย่างที่บอกอยากจะคิดว่าเอ๋ฉันน่าจะตลกกับมันมากๆนะ แล้วพอ พอเรารู้สึกว่าเราไม่ตลกกับมันสักทีเนี่ย เราก็ต้องหาอย่างอื่นดูครับเราก็ต้องหาเนื้อเรื่องดู เราก็ต้องหาอย่างอื่นเออคิดถึงมันในทิศมุมอื่นบ้างพยายามหาไปเรื่อยๆครับฉะนั้นแล้ว ใช่ฮะหนังตลก ถ้าเราเปิดก๊อกกับมันสำเร็จเนี่ยแล้วเราตลกกับมันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขแล้วเนี่ยเราไม่ต้องหาอะไรมากมายเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายกับมันเลยฮะแต่ผมย้ำนะครับว่าเออแต่ถ้าคุณเป็นคนดูละครแล้วคุณชอบเบลล่าผมว่าคุณจะโคตรคุณจะไม่โคตรมีความสุขแน่ๆเลยว่ะเพราะเบลล่าเล่นดีมากเลยอะแล้วหนังมันก็เป็นหนังเบลล่าเบลล่าน่ะเธอก็เธอก็เธอก็ได้ทำทุกอย่างที่เขาเรียกว่าโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นะฮะ ทั้งฉากแอคชั่นทั้งเล่นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบตลกตลกกันนะ ทั้งเล่นแบบเล่นหน้าเล่นตาทำสุทำได้ได้กี่บาทเนี่ยเล่นขนาดนี้เนี่ย <laughs> คุ้มฮะ ในขณะที่เรารู้สึกว่าเบลล่าถูกใช้งานอย่างคุ้มค่ามาก ในทางตรงกันข้ามใครดูมาแล้วผมว่าจะเข้าใจผมว่ามึงเอาโอ๊ตปราโมทย์มาทำไมวะ <laughs> เออ เหรอ ผม ไม่เก็ตนะฮะเออผมไม่เก็ต ว่า คือมึงเอาโอ๊ตปราโมทย์เหรอแค่นี้ มันไม่เก็ตนะฮะมันถูกใส่มาในเนื้อเรื่องนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ยังไงนะยังไงซิเออไม่ไม่ค่อยเข้าใจฮะคือผมไม่ว่านะฮะใส่มาให้คิดว่าเป็นอันนี้แต่เป็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ว่าแต่ว่ามัน ฮะมันตัวละครตัวนี้ ใช้ทำอะไรเหรอมันเป็นขนาดนั้นเลยฮะเออมันเป็นขนาดนั้นเลย เรียกกระแสมั้งฮะเออถ้าเรียกกระแสก็มันเรียกเหรอเรียกไม่น่าเรียกอะไรได้นะอย่างนั้นน่ะมันมีแบบเนี้ยฮะมันมีเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยให้ให้ให้แอบรู้สึกตลอดทั้งเรื่องฉะนั้น ถ้าคุณหวังมากคุณอาจจะมีปัญหากับความหวังของตัวเองแต่ถ้าคุณไม่หวังอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ดูบุพเพสันนิวาสมาว่าคุณตลกเรื่องนี้แน่ๆครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อผมผมว่ากลัวผมกลัว ว่าผมไปแนะนำว่าสมมุติว่าผมผมไปแนะนำว่าผมไม่ชอบแล้วผมให้คะแนนน้อยแล้วทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยพี่จีนบอกน้อยไม่ดูดีกว่าแล้วมันทำให้คุณพลาดหนังที่จริงๆแล้วคุณน่าจะชอบเพราะ เราไม่ต้องตรงกันทุกเรื่องก็ได้ฮะ ถูกไหมฮะ เออเราไม่ต้องตรงกันทุกเรื่องก็ได้ อยากให้ ไปประมวลดูฮะว่าคุณรู้สึกยังไงกับมัน ตอนดูตัวอย่างเอาแม้แต่ครึ่งนึงครึ่งนึงก็รู้สึกว่าถ้าคุณยังไม่เคยดูตัวอย่างเลยเนี่ยคุณเข้าไปดูเลยก็ดีเหมือนกันนะเราจะตลกมากเลยก็ได้นะครับเอาใหม่ดีกว่าล้างล้างท่อ ถ้าอยากดูหนังตลก ไม่ต้องดูตัวอย่างครับ ใสๆคลีนๆเลยแล้วเข้าไปลองดู ผมว่าอาจจะพอได้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย สี่คนห้าคนอารวมฟักทองด้วยห้าคนที่เป็นตัวละครหลักแล้วเดินทางเนี่ยไม่มีใครเล่นแล้วมีปัญหาครับ ไม่มีใครที่เราดูแล้วหงุดหงิดทุกคนเล่นดี ตลกหมดอย่าไปหวังเรื่องฉากแอคชั่นเยอะ อย่าไปหวังเรื่องพล็อตเยอะใครชอบบริษัทฮาไม่จำกัดใครชอบพี่ค่อมพี่บอลพี่โรเบิร์ตมีให้ดูในปริมาณที่เพียงพอแน่นอน ใครชอบเบลล่ารู้สึกว่าเบลล่าเล่นตลกแล้วตลกมากแล้วน่ารักด้วยเนี่ยเรื่องนี้คุ้มล้านเปอร์เซ็นต์ครับล้านเปอร์เซ็นต์เธอเล่นทุกอย่างเท่าที่จะเล่นได้ครับฉะนั้นไปดูผมว่าคุณอาจจะตลกอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าคุณตั้งความหวังไว้ สูงเกินไปเนี่ย ระวังจะพลักลงมาแบบผมฮะ <laughs> ฉะนั้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งเต็มสิบผมให้ผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกันอะ หนังไม่ได้แย่ถึงขนาดจะต้องตกไปกว่าครึ่งตัดไป สี่ จุดห้า เรื่องส่วนตัวล้วนๆ ถ้าคุณอยากดูพี่โรเบิร์ตไปดูฮะ เรื่องสุดท้ายที่แกเล่นมั้ง ยังแกยังตลกเหมือนเดิมครับ มีซีนที่แกตลกมากๆด้วย ถ้าคุณชอบเบลล่าอย่างที่บอกคุ้มแน่นอน ถ้าคุณชอบแพทณปภา มีฉากที่เซอร์ไพรส์มากๆอยู่ครับ มีฉากที่คุณชอบ มีฉากที่เซอร์ไพรส์มากๆอยู่เมื่อแต่ฉากจังหวะแพทนี่ผมเสียดายว่ะ โอ้ผมว่าเป็นเพราะว่าไอ้เด็กมันเตะเบาะผมแน่ๆเลยอะผมถึงได้เสียหายขนาดนี้เนี่ย ถ้ามีโอกาสมีแผ่นเผินมาแล้วผมไปดูซ้ำเดี๋ยวผมจะลองไปดูให้แล้วกันนะฮะ เออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแม่มันเป็นเพราะเด็กเตะเบาะวะ ถ้าคุณชอบแพทมันมีฉากที่แพทดีมากๆอยู่ฮะ ดีนี่หมายถึงเชิงเชิงตลกนะฮะ โอ้ดีดีมากเลยฮะฉากนั้นดีมาก อืมหกก็ได้ ห้าจุดห้า ก็ได้หกก็ได้นะฮะ อย่าเพิ่งเชื่อกัน ไปลองดูให้โอกาสเขาหน่อย คุณอาจจะชอบก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันถูกไหมฮะ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งจากผมจิน Viewfinder ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราทีมงาน Viewfinder ผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อคุณที่เป็นคนรักหนังจริงๆครับ <laughs>